หวัดเพชรบุรีและแขกผู้ใหญ่ทุกท่านเลยทีเดียวนะครับรวมไปถึงท่านสสจังหวัดเพชรบุรีด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เรียนเชิญท่านประธานนะครับท่านรัฐมนตรีนะครับได้ให้เกียรติแวะชมบูธต่างๆของเราในวันนี้เริ่มต้นนะฮะไปต่างๆนะครับต่างๆนะครับรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับมอบให้กับเราทุกท่านเลย
พี่น้องนะครับถ้าจะเข้าห้องน้ำอะไรก็เรียนเชิญตามอัธยาศัยเลยนะครับ
ที่แน่นอนนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติ เราได้มาเยี่ยมเยียนนะครับ บูธต่างๆนี้ถือได้ว่าเป็นการสร้างขวัญและก็กำลังใจที่ยอดเยี่ยมมากๆครับของเองความสัมผัสนะครับเป้าหมายสำคัญอย่างยิ่งก็คือการเอามาใช้ต้องรับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ท่านเอง ถามเขานะ ไฮไลท์ของเขาอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องราวนะครับการทำความสะอาดพืชผักผลไม้รับประทานนะฮะ ดอกเกลือเกรดเอคุณภาพสูงผ่านกระบวนการการผลิตนะครับจากผู้ผลิตชั้นเยี่ยมในจังหวัดเพชรบุรีประกอบไปด้วยรสเปรี้ยวนะฮะจาก มะนาวแป้นนะครับรสหวานตาลโตนดนะฮะตลอดเองเกลือ ความเป็นละแหลมนะ
ครับ ครับ มองกล้องด้วยครับ มองกล้องนะครับ
รัฐมนตรีครับ ผู้ใหญ่ของเรา ได้ทราบกัน คือจากนี้นะครับท่านสสแล้วก็สสด้วยนะครับที่ได้ผลักดันนะครับในเรื่องของ ที่ต้องบอกว่าในส่วนของน้ำสามรสเนี่ยนะครับ
ขอบคุณท่านรองผู้ว่านะครับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะ ก็ หลายถ้วยนะครับผมคิดว่า อร่อยจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นนะ ท่านสสพิชาติก็บอกนะครับท่านสส ไกลก็บอกนะครับแล้วก็ขอชื่นชมนะครับแล้วก็ชื่นชมกรมส่งเสริมด้วยนะครับที่ช่วยกันพัฒนาส่วนตัวและทาง พี่ๆน้องๆและพี่น้องประชาชนทุกคน ไหนขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนหน่อยสิครับ ขอบคุณนะครับ